เดี๋ยวถอยถอย อัดเลยอัดเลย FC ถามมาแม่นเจ้าเป็นบ้าบ่ขับรถวนไปวนมา <laughs> นะอยากให้ดูไงว่ารถอ้ายนี่ออกไปนี่คือขับได้ทุกคันนะ
แอร์เย็นปะ
แอร์เย็นไม่ใช่
แต่ดังเนาะ
ไม่ใช่เอาไปแล้วไปซ่อมนะคือขับได้ทุกคัน นะขับไปก็ซ่อมไป <laughs> โอ้ยไอ้ค้างวดว่าแห้งนี่ขับไปซ่อมไปพ่อมบ่ <laughs> หยอกหยอกหยอกอ้าวนะตัวนี้ VIGO TRD Sport ไปผ่อนเดือนละ 7,000 ตลอดสัญญา ให้ดูก่อนให้ดูก่อน บ่ต้องใส่บ่ต้องสายสยายหลายดอกไม่อยากบอกหลาย
อืมเป็นยังอ่ะ
FC เราจมมาโอ้ยเบ้าไหลได้เจ้าบอก คอยที่เบิ้งรถ คอยเบิ้งคลิปเจ้ายันไดคอยต้องปิดเสียงแล้วก็เบิ้งรถรอบคันมัน <laughs> เราปิดเสียงไว้เพื่อไม่ให้ยินเสียงไอ้เพื่อจะได้ดูรถรอบคัน
อ่า อ่า เออ
นะพอปิดเสียงปุ๊บก็ไม่ได้ยินเสียงเครื่องอีกบ่นี่นะเฮ็ดจังไดอีกบ่นี่ต้องเปิดเสียงอีกโอ้
เลยยินเสียงเจ้าอีก
รำคาญหลายมันรำคาญหลาย ใช้อึดใช้ถึกใช้ทน
อืม
ยิ่งกว่าไวอาก้า
อืม
นะเครื่องรุ่นนี้นะทนจัด ผ่อนเดือนละ 7,000 ตลอดสัญญา
นี่แอบขายไอ้ไวอาก้าหรือเปล่า
เดี๋ยวกูว่าดิลิขสิทธิ์เข้ากูอีกแล้วเนี่ย อ้าวฟรีดาวเดี๋ยวรอชมคลิปเต็มจวดแน่นอน